ท่านน้อยใจบอกว่าถูกน้ำคุ้มเปล่าเลยคุ้มไม่ได้
วิ่งวิ่งขึ้นไป นี่นอกระบบตำบลผู้ว่า
ที่บีเนี่ย อะไรแล้วต้าดูแลอะไรมั้ง
ปล่อยมาทั้งคู่เลยปล่อยมาทั้งคู่เลย
เดี๋ยวจะไปเหยียบ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วเขาว่าไง
ของ มทบสิบห้ามีปูนมีอะไรผม ไม่มีปัญหาขอบคุณครับ
ใช้เท่าไหร่ก็ ลองนั่นมาครับพอช่วยเหลือได้
เขาให้มันจนถึงตรงนู้นนะครับ เห็นนายกบอกว่าไฟมันเข้ามัน
แค่นี้เขาเขาจะได้อะไรบ้างคะเนี่ยนะเพื่อน
ก็ตอนนี้ของท้องถิ่นช่วยมาหกหมื่นสาม
บ้านผมผมประกาศที่หมู่บ้านผม ถ้าผมไม่ประกาศบ้านผม
เพราะว่ามันเป็นความว่า มากกว่า
ส่วนใหญ่ก็ต้องของ
กำลังร้อน
ที่อบตนะ
กำลังร้อน
ช่วยกัน
เดี๋ยวเวลาคนย้ายผมก็ต้อง ไปหาท่านบอกท่านว่าให้เอากำลังผมมาช่วย ที่บ้าน
เดี๋ยวพื้นที่ มีอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้
ไม่มีแล้วหมดเลย
ต้องทิ้งหมดเลย
อ่า ตอนที่ไฟไหม้อะลมมันมา ทางบ้านเรา
ครับผม ก็ยินดีถ้าเกิดมีอะไร ช่วยสนับสนุนเนี่ยนายกครับติดต่อไปได้เลยแต่โชคร้ายนะเดี๋ยวก็มีโชคดี ถือถือลอตเตอรี่ไปบ้างนะ ครับผมเดี๋ยวมามาขอตรงนี้ ให้มา ถุงของรองหมีสวยนะ
หน้าไปนู้นเออหน้าเออ
สามก้อนใหญ่
ครับ
บ้านบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดทับห้า
สองเจ็ดห้านะครับ ที่นี่ที่นี่สุดจนนู้นใช่ไหมครับ
ทีนี้ผมจะให้ไปปูข้างหลังเลย
บ้านบ้านน้องชาย
ผมครับน้องชาย
อ๋อ
ดูกันได้เปล่าเนี่ย
ตั้งเป็นโดมเลย
โดมอยู่บนหลังคา ผู้ว่ายังบอกเลยผมก็จะเต็ม
เข้าอีกได้ไหม
ไอ้นี่มันห้องเสื้อผ้าไม่มีอะไร ท้องใหญ่หัวพี่อ่ะ ถอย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  เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนถอยก่อน เคลียร์เคลียร์สายออกด้านนู้นเลย